สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่างกิ่งร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้ก็เจอหนึ่งตัวคือ Acer swift 3 นะคะ หรือจะเป็นAcer SF 31456 นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นอัปเกรด Windows ลง Windows ใหม่ แต่ว่าตัว Wi-Fi ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็ลง driver แล้วแต่ก็ยังใช้งานไม่ได้อยู่ ตัวนี้นะคะมันหายไปทั้งตัว driver บลูทูธนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ทำการ แต่นี้ก็จะไลฟ์สดสรุปงานนะคะว่ามันเป็นยังไงถึงกลับมาใช้งานได้นะคะ ตอนแรกนะคะคือเราลองลง driver หรือว่า อัปเดตมันใหม่นะคะ แต่ก็ Wi-Fi ก็ยังใช้งานไม่ได้เหมือนเดิม อันนี้ตัวนี้นะคะ ทางช่างกิ่งก็ได้ทำการ Reset BIOS นะคะ โดยการไปที่ BIOS แล้วก็ทำการ ที่ไปที่ Load Before นะคะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ Reset BIOS พอ Reset เสร็จใช่ไหมคะ ก็เว็บมันก็จะรีเครื่อง พอรีเครื่องเข้ามาเนี่ย Wi-Fi ก็ใช้งานได้เลย แล้วก็ตัว driver บลูทูธที่หายไปก็ คือกลับมาเหมือนเดิม ซึ่งตัวนี้ใครๆถ้าใครเจออาการเหมือนกันนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ อันนี้ตัวนี้นี่ เจอ ก็คือกดมาที่ดู driver แต่ว่า driver ดันขึ้นแจ้งเตือนสีเหลือง จะเป็น driver wireless Wi-Fi ตัวนี้นะคะ เป็น wireless AC 9560 นะคะ ซึ่ง มันจะขึ้นแจ้งเตือนสีเหลืองตรงนี้ เราทำการอัปเดตหรือว่า disable มันแล้ว แต่ก็ยังไม่หาย uninstall ก็ยังไม่หาย แต่ เราไป reset BIOS หายเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ ก็วันนี้ ช่างกิ่งก็ ขอฝากร้าน Smile IT Service ของเราด้วยนะคะ จะมีอยู่ที่ 3 สาขานะคะ มีสาขาเมกะบางนา สาขา Terminal Asok แล้วก็สาขา Union Mall ลาดพร้าวนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งสาขาใหม่ อยู่ที่ เทอร์มินอลไม่ใช่ <laughs> ขอโทษสิคะ สาขาใหม่จะอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ ใครที่ใกล้สาขาไหนก็ สามารถเข้ามา ใช้บริการหรือว่าเข้ามาสอบถามได้นะคะ ไม่ว่าอาการ Notebook หรือว่า macbook ของท่านจะเป็นอาการแบบไหนก็เข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ วันนี้ช่างกิ่งก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ